อ่านออกเขียนได้ง่ายนิดเดียว บทที่ 2 สระอี ผีตัวดำ มีผีในห้องนี้ ดูดีๆ ผีตัวดำ ผมยาวดูน่าขำ ผีตัวดำจำให้ดี ผออีผี ผีมา สออีสี ผีมาหาตาสี ตออีดี ตาสีตาดี มออีมี ผีมีขาสองขา ตออีตี ตาสีตีผี ทออีที ตาสีตีผีสองที ผออีผี มออามา ผีมา ทออาทา สออีสี ทาสี ตออีตี กออากา ตีกา สออีสี ดออาดา สีดา สออาสา มออีมี สามี นออานา ทออีที นาที ฝาชี มีงา ทาสี กีฬา สีดา คาวี มีนา ตาดี มีกา ยาดี อีกา นาที สามี 2 ปี ตีขา มาลี ขอบคุณครับ